นะครับ อาจารย์วัดภูงวดที่แล้วเก็บได้เงินแสนแล้วว่ะโอ้เสียดายเนาะอาจารย์เนาะอ่ะว่าเป็นหยัง
จ้ะ เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
บ่ฝันบ่ฝัน ไก่บอกเลขเมื่อคืนน่ะเออ
ไก่บอกเลขเอาไก่บอกเลขแบบนี้อีก
ไก่บอก ไก่มันบอกว่าเซาว่าห้าแปดห้าแปดห้าแปดบ่เซาวันนี้
อืม
ตะเบนนี่เป็นคนเว้า
อืม
ว่าเออฮู้แล้วละลูกหลานฮู้แล้วว่าห้าแปดน่ะเสาเสดอไก่เสามีจัดเขาก็ซื้อตั้งห้าแปดจน
เป็นไปงานเห็นดี
พาไปสวดพิธรรม
โอ้แต่ว่าเลขฝาโลงนี่ห้าหกโอ้ห้าหกห้าแปดเด้อพี่น้องเราก็อายุพ่อใหญ่กึก
กราบนมัสการครับ
อ่าเจริญสุขจ้า
งวดนี้งวดนี้
เตรียมกระดาษปากกามาให้เรียบร้อยเลย
เอาให้ได้กินต้มกินลาบเด้ ออาจารย์เด้อ
นะครับ งวดงวดที่แล้วเป็นยังไงอาจารย์
สวยสวยสวย
สุยโอ้ยเก็บถือสามตัวนี่เด้อพี่น้องอันเก่าของอาจารย์นี่นี่เดี๋ยวอันแม่อาจารย์เขียนอยู่บ่ทันได้แล้วเนาะนี่ครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้สามตัวนี่เม็ดเดียวเนี่ยสี่ศูนย์หนึ่งถ้าเป็นสี่หนึ่งหนึ่งเนาะคักจังสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์กับศูนย์หนึ่งนี่เลขออกสี่หนึ่งหนึ่งพี่น้องนี่อาจารย์วัดโพงวดที่แล้วเนาะอันนี้อันเก่าด้วยครับเด้ออ่ะเดี๋ยวงวดใหม่นี่ให้อาจารย์เฮ็ดแล้วก่อนนะครับเนาะอาจารย์ได้เล่นบ่ครับ
เรียนแล้วสี่ศูนย์หนึ่งจะไม่ได้เงินแสนเนี่ยว่ะ
เก็บได้เงินแสน
อืม
<laughs> ถ้าถ้าออกสี่ศูนย์หนึ่งนี่ซาติคักเนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออ จ้ะ
ก็งวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดเนาะ
จ้ะ
หลุดก็คือหลุดเอาบ่บ่ตัวว่า
อืม
เลขหลุดก็ตัวว่าถือได้ลังหม่อง
โอ้ยว่าหรอก
<laughs> อันนี้อันนี้บ่ถือก็ว่าบ่ถือเนาะ
อืม
ไปได้มอมมีตัวเลขบ่
บ่บ่
โอ้บ่ฝันดีแน่บ่
เป็นไรบ้าง
เตี้ยโอ
โอ้
ยว่าแต่เล้ขกันเจ้าของได้มาแต่ไสที่สนอกว่าแต่ลุงมุนได้มามีมีบ่ลุงมุนก่อน
บ่ มีก็มี
อยู่ตัวใดตัวใดเอาบอกไง
ห้าหก
ห้าหก
ครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวอดหลอด
เลขมาแต่ไสเลขได้มาแต่ไส
เด็กไม่ยึดถือ
โอ้จังได๋ห้าหกเลขอะไรแล้วที่เรา
เด็ก
ตายมือก้อนบ่
อายุห้าหกด้วยอย่าลืม
เลขฝาโลงตินี่เลขอะไร
เออ
ฝาโลงแล้วอืมห้าหก
ยืมรถเนี่ยมันเนี่ย
แล้วอายุเท่าไหร่
ยืมอะไรคอยพาไปคอยพาไปงานคอยแม่
เดี๋ยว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  ซ้ำถาตัวเลขกัน
เรื่องเพลงหนังอายุเก้าสิบสอง
อายุอายุ
เก้าสิบ
พะเนี่ยพะเนี่ย
สองเต็มเก้าสิบสามอีกสองสามเดือน
เก้าสองออกแล้ว
ก็สองออกแล้ว
อายุเก้าสิบสามปีเลขฝาโลง
เออ เออบัดนี้เมื่อคืนนี้
เลขฝาโลงห้าหก
ไปถามตาแบนเด้อครับพ่อเสีย
อันใด
เออฮะ
บ่เสียแบบใดเนาะนี่เนาะ
เอาหนัง
ปูนนะ
อุ้ยเดี๋ยว
มันจะก็แบบไหนไอ้สิคู่ไปเลย
ให้ถามก่อน ให้ถามก่อนคราวเดียว
ไปถามตาแบนเด้อ
เพิ่นฝันแบบไหน
บ่ฝัน ไก่บอกเลขเมื่อคืนน่ะเออ
ไก่บอกเลขเอ้า ไก่บอกเลขแบบไหนอีก
ไก่บอก ไก่มันบอกว่าเซาว่าห้าแปดห้าแปดห้าแปดบ่เซาวันนี้
อืม
ตาแบนนี่เป็นคนบอก
อืม
ว่า เออฮู้แล้วละลูกหลานฮู้แล้วว่าห้าแปดน่ะเสาเสดอไก่เสามีจัดเขาก็ซื้อตั้งห้าแปดนั่น
เพิ่นไปงานเฮียนดี
พาไปสวดพิธรรม
โอ้แต่ว่าเลขฝาโลงนี่ห้าหก โอ้ห้าหกห้าแปดเด้อพี่น้องเราก็อายุพ่อใหญ่กึกนี่ เราเป็นผู้เฒ่า อายุบ่แม่นน้อยเด้เก้าสิบสาม เก้าสิบสองย่างเก้าสิบสามแต่เก้าสิบสองออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอาจารย์น่าสิเขียนแล้วแล้วเขียนเบอร์โทรให้มัน
เดี๋ยวอย่าลืมมาดิไก่
เอา เอามาแล้วครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับของอาจารย์วัดโพครับผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก เป็นเลขสูตรเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ของอาจารย์บางบางเทียนี่เวลาเข้านี่บ่ได้เข้าสองตัวเด้อเข้าสามตัวตรงๆหมดเด้เนี่ยงวดนี้เฉียดสามตัวเนี่ยเนี่ยโอ้เสียดายเนี่ยอันเก่าไหม
ว่าฟ้าฟ้า
เนาะโอ้ยอาจารย์ลมเฮียง
ฟ้า ฟ้า
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวอย่าให้เบิ่งคักๆบัดนี้บ่หลายตัวดอกพี่น้องที่เคยเบิ่งอยู่แล้วก็สิฮู้
คือเก่าละ
สิฮู้ตัวเลขของอาจารย์วัดโพเนาะ นี่มีแค่นี้คือเก่าครับ สามตัวบน ห้าสองสาม สองตัวบนห้าสองห้าสาม ล่าง ห้าห้าห้าแปดแล้วก็ตัววิ่ง ห้าสอง วิ่งบนหาวิ่งล่างสองเบอร์โทรอาจารย์ก็ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สองแปดสี่แปดสองเก้าอ่ะพี่น้อง วันนี้ แต่ว่า อาจารย์จับให้ให้บ่ครบดินี่
อืมบ่พอให้หลายตัว
หาตัวอรหันต์นี่หาตัวอรหันต์นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
ให้ให้เพิ่นแม่นเดียว
อ่ะถ้าถ้าพี่น้องบ่มักที่อาจารย์จับให้ บนล่างนี่ก็จับจับเอาเองในในวงกลมนี่นะครับเนาะในวงกลมนี่มีมีห้ามีสองมีสามเอ้า
สี่ตัวละครับ
ห้ามีสองตัวตัวนี้
เออหาสองตัว
ก็ซ้ำเลขสี่ตัวครับพี่น้องก็
สี่
จับเอาในนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
อืม
อ่ะงวดนี้ซ้ำมีเลขสี่ตัวบ่แม่นห้าตัวนะครับ
มีสี่ตัว
อ่ะให้เบิ่งอีกเทื่อนึง จับเอาเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์จับให้แล้วจับห้าสอง ห้าสามเราบ่ได้จับ ห้าแปดจับให้แล้ว ห้าห้าจับให้โอ้เลขเบิ่นเด้องวดนี้พี่น้อง อ่ะตัวใดที่อาจารย์มาให้จับก็จับเอาเองในวงกลมนี่เนาะครับเนาะสำหรับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอางวดนี้อาจารย์มั่นใจตัวใดมีวงกลมบ่ครับ มีวงกลมให้บ่ ตัวเน้นๆอืม
อืม
แต่
มันก็ซ้ำๆกันนะ
ซ้ำกันอีกแล้วเราถ้าถามถ้าถามว่าเน้นตัวใดเราสิบอกว่าซ้ำๆกัน
อืม อืม อืม
แต่แต่ในสี่ตัวนี่ในวงกลมนี่อาจารย์บ่ได้จับเบิดเนาะ
จ้ะ
จับ ตัวใดที่อาจารย์มันได้จับก็เอาจับนำเด้อพี่น้อง
ให้จับเอาให้เพิ่นจับเอาเอง
อ่ะให้จับเอา หรือว่าแอดมินที่จับให้ตอนนี้เลยเนาะ
ห้าสามก็ได้
ครับ
แปดสามก็ได้
ครับบ่ทันได้จับคือห้าสามแปดสามเนาะ
แปดสองบ่น่ะ
อืม แปดสองก็บ่ทันได้จับบ่มีในนี้ อ่ะพี่น้อง ให้เบิ่งโดน แล้ว ตัวเลขบ่หลายตัวจดเอาก็ได้ถ้าแคปบ่เป็นถ้าแคปเป็นก็แคปไปเลยนะครับ
ให้คือเก่า
อ่า ฮะ
ให้คือเก่าแหละ
แตกคือเก่าแล้วว่ะ
อืม
ของอาจารย์นี่เวลาแตกมันเป็นแตกสองตัวเด้อเวลาแตกนี่ถ้าเข้านี่เทื่อละสามตัวตรงหมดเด้ แต่ก็มีบางงวดเนาะเข้า
จ้ะ
เข้าสองตัว
แต่เลขวิ่งบ่พลาดหรอก
เข้าสามตัวเลขวิ่งนี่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 งวดว่างหันเด้อนี่อันนี้งวด
สี่ เด่นสี่แหละ
อ่างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกบ่หลุดครับเลขวิ่งบ่ได้หลุดคือเก่า ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องอันนี้อันเก่าครับ นี่อันใหม่อันใหม่โอ้ผมบ่ได้สังเกตครับ มีสี่กับสามเนาะเลขวิ่งมันหันเนาะบ่หลุดให้บนอีกต่างหากอ่ะของ
สี่ละ สี่ หลักร้อย
ของงวดนี้ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่ะอาจารย์ โอ้ยแต่อาจารย์เน้นให้ก็บ่มีตัวเน้นเราว่ามักซ้ำกันเบิด <laughs> ลอตเตอรี่อิหยังก็บ่ได้ซื้อไว้ติงวดก่อนนั่น
โอ้ยบ่ได้ซื้อเลย
โอ้บ่คิดว่ามันสิออกเลขเบิ้ลเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ครับถ้าจังใด เอฟ ซี เป็นช่องนะครับเบอร์โทรก็ให้แล้วหลายๆคนก็ คอมเมนต์มา อยากได้เบอร์โทรอาจารย์นะครับก็ตามนี้เลยครับเด้อ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สี่ แปด สอง เก้า ครับแล้วก็อย่าลืมตัวเลขที่ ลุงมุนนะครับเพิ่นเป็นมกทายกวัดอยู่นี่แหละเพิ่นมาวัดบ่หันแอดมินเห็นพอดีอาจารย์กำลังเฮ็ดตัวเลขให้อยู่นะครับเดี๋ยวตัวเลขของลุงมุนนี่แอดจะขึ้น บ่ได้เขียนให้เบิ่งนะครับเด้อจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งจำได้อยู่
หกห้า
หก หกห้ากับแปดห้า
หกห้า
กับอายุของพ่อใหญ่เกิกนี่
เก้าเก้าสองเก้า
เก้าสอง ย่างเก้า
สาม
สาม เก้าสองก็ตัดออกไปเพราะว่ามันออกไปแล้ว
เก้าแปด จ้ะ
ครับก็สิขึ้นให้เบิ่งสามตัว
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม